ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกสามอันดับประมาณวันสองวันแรกใช่ไหมคะ หนูก็นั่งแบบฟังเพลงเยอะมาก <laughs> ว่าจะแบบเลือกเพลงไหนดี แล้วก็คือหนูก็แบบมีเพลงที่ฟังประจำใช่ไหมคะ ก็คือ Durian Shounen อะคือหนูชอบเพลง Durian Shounen มาก คือหนูชอบตั้งแต่ประมาณมสามแล้ว แล้วก็แบบเคยคิดว่าถ้าสมมติอยากเป็นเซ็นเตอร์ก็อยากเป็นเซ็นเตอร์เพลงนี้หนูก็เลยเก็บไว้ในใจก่อน แล้วหนูก็เคยแบบช่วงมสามมั้งที่หนูแบบติ่งสี่สิบแปดจัดๆอะคือหนูก็มีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมคะ หนูกับเพื่อนก็จะแบบเหมือนเราแบบติ่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วแบบเราก็สมัคร บี เอ็น เค ด้วยกันด้วย แต่ว่าคือในปีนั้นที่เราสมัครมันก็ไม่ติดอะคือ อย่างที่หนูเคยเล่าให้ฟังก็คือหนูอะถ่ายรูปไม่เป็นแล้วมันอุบาทมากทุกคน ใช่แล้วก็หนูชอบนัมบะด้วยค่ะ ก็เลยเลือกเพลงหนุ่มทุเรียน เออใช่ขอแก้ข่าวคือแบบมีคนบอกว่าหนูอยากกินทุเรียนหรือว่าอะไรคือหนูไม่ชอบกินทุเรียนที่สุดในสามโลกเลยทุกคน คือหนูใช้ชีวิตในห้องที่มีทุเรียนไม่ได้อะทุกคน คือหนูไม่กินทุเรียนยกเว้นทุเรียนทอดอะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้ชอบทุเรียนขนาดนั้นก็เลยเขียนเป็นเบอร์สองไป แล้วหนูรู้สึกว่าถึงตอนเด็กเราจะชอบแบบเพลง Durian Shounen มากใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือแบบเรามีอย่างอื่นที่ชอบมากกว่าแล้ว คือแบบเหมือนเราโตไปแล้วก็แนวเพลงที่เราชอบมันก็แบบเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ หนูก็เลยลังเลว่าจะเขียนมาจิสึกะหรือว่า Durian Shounen เป็นอันไหนเป็นหนึ่งที่สองแทน คือแล้วหนูก็แบบไป sound check ทุกคนด้วยใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเพลงไหนที่ดูแบบเหมาะกับหนูแบบเขียนไว้แล้วก็มีแต่แล้วก็มันก็มีเพลงที่ทุกคนคิดเหมือนหนูด้วย ก็เลยคิดว่าเอออันนี้แหละดีแหละ แล้วก็คือคือตอนเด็กๆหนูไม่ชอบเพลงมาจิสึกะใช่ปะเพราะว่าแบบหนูเข้าไม่ถึงแต่ว่า คือตอนนี้เหมือนเราแบบ คือโตขึ้นแล้วมันก็แบบ <laughs> ความชอบก็เปลี่ยนใช่ไหมแล้วหนูก็ชอบมาก แต่ว่าหนูอะลังเลอยู่นานมากว่าจะเขียนมาจิสุกะเป็นที่หนึ่งหรือเปล่า แบบเอ้เพลง Majijo Teppen Blues อะค่ะ ก็คือหนูลังเลอยู่นานมากว่าแบบจะเขียนเป็นอันดับที่หนึ่งดีไหม เพราะว่าคืออย่างที่ทุกคนได้ฟังใช่ไหมคะ มันก็มีบทพูดทั้งเพลง แต่ว่าหนูชอบทั้งจังหวะดนตรีแล้วก็ท่าเต้น ท่าเต้นมากๆเลยใช่ แล้วก็ชอบแบบที่มันแบบมันถึงใจอะมันเบียวถึงใจอะทุกคน คือมันแบบเบียวถึงใจอะทั้งสองเพลง คือหนูก็ลองแบบไปแปลเล่นๆด้วยนะว่าถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยมันก็จะเป็นยังไงใช่ไหม ที่หนูเลือกนานมากเพราะว่าคือหนึ่งหนู ดูเพลงจากท่าเต้นด้วยท่าเต้นแล้วก็ดูเพลงจากท่าเต้นที่ชอบแล้วก็ดูเพลงจากเนื้อเพลงถ้าสมมติว่ามันแปลไทยมามันมันน่าจะแบบฟังง่ายหรือแบบฟังเข้าใจง่ายอะไรอย่างงี้ด้วยก็แบบมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้เลือกคือหนูเก็บไปนอนคิดหนักมากว่าจะเขียนแบบเพลงไหนเป็นที่หนึ่งหรือที่สองดีคือหนูฝันว่าหลายๆคนเลือกเพลงทุเรียนให้เอามาที่หนึ่งด้วยนะคือหนูฝันมาสองวันเลยอะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าก็ชอบมาจิโจอะก็เลย ขอมาจิโจเป็นที่หนึ่งไม่สนอะไรทั้งสิ้น <laughs> ถ้าแปลมามันก็อาจจะแปลกเพราะว่ามันมันเป็นบทในหนังใช่ไหมคะทุกคนมันก็มีบทในหนังแบบใส่เป็นเนื้อเพลงแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันก็คงมีวิธีของมันถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าเราคือหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าหนูไม่เลือกมันก็ไม่น่าจะได้เอามาทำหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเพลงของหนังอะแล้วเพลงที่สามก็คือเพลงที่น้องไอเป็นเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะที่จริงอะตอนแรกอะหนูอะกะจะเลือกเพลงแบบไม่เพลงของพี่สาอะไรเงี้ยก็เป็นเพลงของ เอช เค ที ใช่ไหมคะเพราะว่าหนูอะชอบ เอช เค ที มากแต่ว่ามันก็ไม่มีเพลงไหนเลยที่แบบคือหนูอะก็ชอบไซโคกาโยมากใช่ไหมคะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบเพลงที่แบบพูดรัวเกินไปอะทุกคนถ้าสมมติว่าเอาไปเอามาแปลไทยมันก็น่าจะแบบเป็นบทพูดที่รัวๆใช่ไหมหนูก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็เอาอะไรที่แบบ safe ๆก่อน <laughs> แล้วก็ดู No Way Man ไว้แต่ว่าหนูรู้สึกว่า ไม่ได้อะคือถึงหนูจะชอบพี่สาแต่ว่าหนูรู้สึกว่าให้สายเต้นไปละกันคือเราก็ไม่ใช่สายเต้นใช่ไหมทุกคนมาจิสึกะคือแบบหนูรู้สึกว่าเพลงเท่ก็ทำไปแล้วเพลงน่ารักก็ทำไปแล้วมันก็เหลือแต่ว่าเราก็แบบมาสร้างตำนานของมาจิสึกะปะ <laughs> หนูไม่ชอบเพลงแนว No Way Man อะคือหนูอะชอบเพลงไอดอลจ๋าๆอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยชอบเพลงแนวเท่เท่าไหร่ใช่แต่ว่าคือหนูอะชอบมาจิโจมากคือมีหลายครั้งมากที่หนูหนูคิดว่าหนูจะไม่เอามาจิโจเพราะว่าแบบเป็นเพลงที่แบบมีแต่บทพูดใช่ไหมทุกคนอย่างเช่นอาซึโกะฉันขอไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าอาซึโกะเรียกมินามิอะไรเงี้ยของคุณทาคามินะนะคะใช่ก็เลยเออหรือว่าเราจะไม่เอาแต่ว่าหนูอะตั้งแต่วันแรกที่เลือกเพลงหนูก็จะย้อนกลับมาฟังเพลงนี้ตลอดแล้วก็ชอบท่าเต้นมากๆเลย <laughs> เพลงที่สามก็ไม่มีอะไรมากก็คือดูแล้วก็ชอบท่าเต้นใช่ก็ประมาณนี้ค่ะแต่ขอสารภาพตามตรงเลยว่าหนูไม่เคยดูมาจิสึกะกากุเอ็นอะทุกคน <laughs> ขอโทษสังคมแต่หนูชอบเพลงนั้นมากเลยอะหนูหยุดดูไม่ได้เลยอะคือหนูพยายามมีแบบความคิดหลายครั้งแล้วว่าแบบมันแบบดูไม่ได้มันแบบคือมันต้องมีหนังอะทุกคนถึงจะเข้าใจเพลงใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าเราก็ไม่ไม่ต้องเอาอะไรที่เราเข้าใจก็ได้เราก็เอาตามเสียงหัวใจแล้วก็ที่ดูไว้ก็คือหนูอะดูเพลงอันนี้ด้วยที่โคจิมะฮารุกะเป็นเซ็นเตอร์ใช่แบบมีคนเสนอมาใช่ ก็คือเพลง Heart Ireki นะคะมันจะมีท่อนหนึ่งใช่ไหมคะที่ชูสัญลักษณ์รูปตัว L อะไรเงี้ยใช่นี่มันจะมีท่อนหนึ่งที่ พูดว่า L sign อะค่ะ นี่ไง L sign ใช่แต่ว่ามันก็มีพูดแค่ท่อนเดียวอ๋อแล้วหนูก็ดูเพลงนี้ไว้ ชอบ อันนี้ก็ชอบ คือดูไว้หลายเพลงมากทุกคน แต่สุดท้ายแล้วก็วนมาดูแต่เพลงนี้ทุกคน คือชอบมาก คือชอบท่าเต้นมากทุกคน คือชอบไปหมดเลย คือหนูเลือกไม่ถูกจนหนูไปถามหมอดูทุกคน เพราะว่าหนูแบบ คือมัน overload เกินไป คือมันมีเยอะ เพลงให้เลือกเยอะเกินไปอ่ะ คือทุกคนรู้ไหมว่าแบบ เอ เค บี ของเรา มีเพลงประมาณ เก้าร้อย ถึงประมาณพันเพลงเลยทุกคน หนูต้องแบบ scope ให้มันง่ายขึ้นด้วยการปรึกษาหมอดู แล้วหมอดูก็บอกว่าเลือกเพลงลำดับที่ สองร้อยถึงสี่ร้อยสี่หนูก็แบบไปหาดู แล้วได้เปิดเพลงให้หมอดูฟังไหม ไม่ <laughs> ไม่ได้ ไม่นะคะ เออใช่เขาคือมันก็มีเพลงที่ดูแล้วก็ชอบก็คือสามเพลงที่หนูบอกทุกคนไป แล้วก็มีอีกสองเพลงนี้ที่แบบหนูเอาไปให้หมอดูเลือกว่าอันไหนดี แล้วสุดท้ายหมอดูก็เลือกได้แบบตรงใจมากทุกคน แต่ว่าหนูดูแค่นี้นะ คือหนูไม่รู้ว่าจะเลือกเพลงอะไรจริงๆ จนหนูไปถามหมอดูอะทุกคน แต่ว่าดูแค่นี้นะคะ หนูแบบไม่กล้าเสี่ยงดูแบบพวกแบบ เออเราจะแบบได้อันดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ไม่อยากดูแล้วแบบหมดกำลังใจอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ อยากให้มีซีรีส์มาจิโจเวอร์ไทย ไม่ดูสิทุกคน รอเอาไปเสนอ Official สิครับก็อยากให้มีนะ อ๋อใช่ คือตอนแรกหนูอะอยากเลือกคิโบนิซุยเตะใช่ไหมทุกคน คือหนูชอบคิโบนิซุยเตะมาก ที่เป็นเพลงของ No Name อะทุกคนที่อยู่ในเรื่อง เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด นะคะ ใช่ แต่ว่ามันมีเก้าคน มันเอามาใช้ไม่ได้ไง แล้วก็โมเน่ก็มาเสนอเพลงดาราชิไนด้วย แต่ว่าหนูรู้สึกว่า หนูก็รู้สึกว่าชอบนะ แต่มันน่าจะอาจจะยากเกินไปหรือเปล่า ชอบนะ แต่ว่าหนูมีเพลงที่ชอบมากกว่า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.